สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveVerse วันนี้เราจะพามาพบกับการรีวิวสมรรถนะ และการใช้งานของสุดยอดยนตรกรรมที่หลายคนรอคอยนั่น ก็คือ Lexus Luxury Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกยกระดับให้ก้าวข้ามคำว่ารถบ้านไปสู่การเป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ ที่ผสมผสานทั้งความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นในแบบฉบับ Lexus อย่างแท้จริง Lexus ถือว่าเป็นค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน ในรายละเอียดความเรียบเรียบหรูและสมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ครั้งนี้ Lexus ได้ยกระดับแนวคิดการเดินทางไปอีกขั้น ด้วยการสร้าง Luxury Motorhome ที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การพักผ่อน และการเดินทางระยะไกลแต่ยังทำให้ผู้ใช้สัมผัสได้ถึงความภูมิฐานและคุณภาพที่แตกต่างจากคู่แข่งชัดเจน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบโดยมีแรงบันดาลใจ จากดีไซน์รถซีดานระดับเรือธงอย่าง L S และการนำเอาเอกลักษณ์ของรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ Lex มาผสานเข้ากับโครงสร้างของรถบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโอ่ ห้า สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงคือสมรรถนะของ Lexus Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก คันนี้ Lexus เลือกใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ที่ให้แรงม้า โดยรวมกว่า ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่ามากพอที่จะทำให้รถบ้านขนาดใหญ่ เช่นนี้ทะยานไปบนท้องถนนได้อย่างมั่นใจแม้จะบรรทุกเต็มพิกัดสมรรถนะการเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ หกจุดห้า วินาที ซึ่งเร็วและทรงพลังมากสำหรับรถประเภทนี้ นอกจากนี้ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift สิบ Speed ถูกปรับเซตมาอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และลดการกระตุกเมื่อต้องขับในระยะไกลส่วนระบบขับเคลื่อน Lexus Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ทำให้ควบคุมเสถียรภาพได้ดีเยี่ยม ในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางภูเขาคดเคี้ยว หรือทางหลวงที่ต้องใช้ความเร็วสูง ในด้านช่วงล่าง Lexus ได้ติดตั้งระบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับความแข็งนุ่มของโช้คอัพได้แบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่รู้สึกนุ่มนวลเหมือนนั่งอยู่ในรถซีดานหรู และในขณะเดียวกันยังคงเสถียรและมั่นคงเมื่อต้องเจอกับแรงลมปะทะข้างหรือถนนที่มีหลุมบ่อ ระบบเบรกก็ได้รับการอัปเกรดด้วยดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ ทำให้มั่นใจได้ว่ารถบ้านขนาดใหญ่คันนี้จะหยุดได้อย่างมั่นคงปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ในทุกสถานการณ์อีก ทั้งยังมีระบบเบรกพลังงานไฟฟ้าที่ช่วยชาร์จกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มความคุ้มค่าในการเดินทางระยะไกล สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือการใช้พลังงาน Lexus ได้ออกแบบระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ ที่มีความจุสูงสามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือเมื่อต้องการลดการปล่อยมลพิษในพื้นที่ที่มีข้อกำหนดเข้มงวด นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว Lexus ยังไม่ลืมที่จะใส่เทคโนโลยีผู้ช่วยขับขี่ขั้นสูง Lexus Safety System Pro ที่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครอบคลุมทุกด้านของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่สามารถควบคุมความเร็วและระยะห่างได้อย่างอัตโนมัติระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนอย่างนุ่มนวลรวมไปถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ที่แม่นยำ การควบคุมทั้งหมดนี้ยังถูกเสริมด้วยระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล สาม ที่สามารถปล่อยให้รถควบคุมตัวเองได้ในบางสภาวะเช่นบนทางด่วน ที่มีการจราจรหนาแน่น หรือเส้นทางระยะยาวที่เป็นเส้นตรงทำให้ผู้ขับสามารถผ่อนคลายได้มากขึ้น ต่อกันที่ภายในแม้เรา